Good morning Matthew.
Good morning.
Good morning นะคะ ลูก Friday ลูก เป็น น้ำแข็งเลย
Mummy, your car's frozen.
Yeah. โอ้ ดู รถนะคะ
I'll make it.
Stop the see now. My car get the อากาศเย็นนะคะวันนี้ เช้าวันศุกร์ Don't run, okay? Slippery. ดูพื้นนะคะ เป็นน้ำแข็ง Oh, a bit slippery. Right, we're gonna go look another one. เช้าวันศุกร์วันนี้เขาใส่ชุด What you wear today is a Christmas jumper. เขาใส่ Christmas jumper กันนะคะวันนี้ วันนี้แม่เกเร Oh, be careful. เย็นจังเลย อู้อู้ it's a bit sleepy. Oh, don't touching it. Matthew, Matthew, come on. บีซีตอนเช้านะคะ ดูรถมาส่งเด็กนักเรียน ดูน้ำแข็ง Come on, keep walking, darling. อากาศเย็นนะคะวันนี้ดูยอดดอกไม้ ก็เป็นน้ำแข็งกันนะคะ เย็น Put hoodie on. Get smoke.
My tongue's freezing.
Yeah.
Lick the pole while it says dog poo.
Oh, I cool my hand.
Sophie's gonna lick the pole.
No, never do that. It's dirty. ดื้อไหม จะเลียเสาว่างั้น <laughs> ลูก อากาศเย็นนะคะ แต่แดดออกแต่ว่าอากาศเย็นดูบรรยากาศตอนเช้าเช้า เช้าวันศุกร์นะคะ ขอให้ทุกคนรักษาสุขภาพนะคะ อากาศเริ่มเย็นละ ไม่ได้ใส่หมวก ทางลัด วันศุกร์ตอนเย็นเย็นนี้เราจะพาลูกไปดูไฟคริสต์มาสที่ในเมืองกันนะคะ เราค่อยมาดูกันว่าเป็นยังไงสวยไหมไปกินข้าวนอกบ้านกัน กินแบบสบายๆนี่แหละ แล้วเจอกันใหม่นะคะ ขอให้มีความสุขทุกๆคนนะคะ See you later.
See you later.
แล้วเจอกันใหม่ครับ
Later,
Sophie, quick, darling, it's getting late now. เจอกันใหม่ค่ะ